สบายดีพี่น้อง แม่หมอนก็ไปตลาดมาฮะก็มาเลยพี่น้อง รีวิวของให้พี่ให้น้องเบิ้งได้ยังแน่ไปตลาด อันนี้ก็เครื่องสีออม สีออมเอ็นเด้อซื้อสิบ พันกีบประมาณสิบห้าพันได้ทั้งผักขะแยะ ผักขะแยะนี่กะ ห้าพันได้นี่ สิบบาทเด้อพี่น้อง เครื่องแกงนี่ เก้าบาท นี่เป็นเศร้าหา เป็นเงินกีบสิบห้าพันกีบ สีออมเอ็น
จีเลย
หมูแดง
จี
เดี๋ยวก็ได้เอ็น
ไปหาเอาอัน
มักพริก
หัว ตะแก่เด้อ
นี่เผ็ดเผ็ดมักพริกอันนี้
เอง
พริกอันนี้ก็ เก้าบาทสิบพันกีบด้วยพี่น้อง ก็ได้น้ำยานาง น้ำยานางสามพันกีบ สามพันกีบอะโอ้จะจะไม่วันที่บอกจักบาท
สามพันกีบบ่
อืมห้า
สามพันกีบกับ
ห้าบาท
สองบาท
สองบาทบ่
อืม
<laughs> ซื้อว่าตะไคร้สิตำเมียง
แม่นบ่วะบ่แม่นเด้อเว้ยสามพันเนาะ
คืออยากตำเมียง
มันสิสองบาทจักเทื่อ
สีลงไปเอาอัน
ห้าบาท
หำหมากมี่ อยู่วัด มันมีหำหมากมี่อยู่วัด ไปเอามากินกับ
ห้าบาทหกบาทนี่แหละ
ตำเมียง
หกบาท
เมียงหัวสินไข่ นี่ มะขามเปียก อันละสิบบาท ห้าพันกีบ เก้าบาทสองอันนี่ ซื้อมาไว้ต้มใส่แกง อันนี้ส่งเท่าเบิ้ลเท่าห้ำเพิ่นเพิ่นผากเงินแม่ซื้อเด้อบ่แม่นเงินแม่ซื้อให้เพิ่นได้
เดี๋ยวจะซื้อกับนี้ไหม
ซื้อให้เพิ่นสุกรแม่ซื้อให้ตัวหนึ่งอันนี้เงินเพิ่นเอง ซื้อให้น้องตัวหนึ่งซื้อให้ทางห้ำตัวหนึ่งสีดำคือกัน มักสีดำ อ้ายตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่งเพิ่นผากเงินแม่ซื้อ
ได้เบิ่งมา
ห้าสิบพันกีบ
ตัวสำคัญบ่
ซื้อ
ตัวไหนสำคัญบ่
ตัวสำคัญ สองตัว
บ่หามันนุ่งตัวน้อย
สองตัวหาสิบพันกีบตัวละเศร้าหา
เออสา
เออ
เนี่ยตัวก็พอพอนุ่งเลย
เออพ่อนุ่ง นุ่งนั่นนี่แหละอยู่เพื่อนอยู่ซาน
ลงมัดนุ่งไปทีแล้ว
แต่มาได้นออ้อยนออ้อยนี่แหละสิออม ออมใส่เอ็นเอ็นงัวเอ็นควายนั่นแหละ มักอยากกินนออ้อยเนาะ นออ้อยนี่ก็
ได้น้อง
เก้าบาทสิบพันกีบ แล้วก็ได้ผักกาดซ้อม แม่มอนปลูกผักอันนี้แหละนี่ที่แม่มอนปลูกนะ ผักกาดซ้อมนี่ก็เก้าบาท สิบพันกีบ แม่หมอนซื้อไปตลาดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อืมได้ตัวอย่าง
นี่พริกป่นพริกป่นขี้ข้านจะอยากขัว
ท่านกี่ท่านในครัวผักพริกป่นพี่น้องจนชื่อ
อ่ามันมันจามเด้มันจามขัวแล้วมันจาม
ลายไปได้ฉีดพริกป่น
นี่กะ พริกป่นกะสามบาทถุงละสิบบาท
สิบพัน
สองถุง
สิบพันตรงนี้
สิบพันกีบอืม
โอ้ในเดียวเนาะ ได้ลายได้สิบพันนี่นะ
ห้าพันถุงละห้าเออ
ห้าพันบ่เออ
ถุงละห้าพัน ถุงละสิบบาท ก็ได้ต้นหอม ต้นหอมน่ะก็สิบบาทสอง นี่ สองหมัดนี่สิบบาทห้าพันกีบ
หอมรวม
หอมรวมหอมอันนี้แหละหมัก ต้นหอมใส่กันรวมกันนี่ หอมป้อมหอมแก้มใส่กัน แล้วก็มาได้ กระปู
เด้อกระปู
อืม
แต่แย่ละมาราคาแต่กระปูจะถึงได้สี่สิบพัน เท่าไรนี่กระปูนี่
สิบพันกีบ
เบิดนี้
เมื่อนี่
เนาะเอ๊ะราคาจะโตว่าสิไรวะ
นี่ มีแต่โตแม่เลยนี่มันมันเลยกับปูนา
สองสี่ห้าสี่
สิบพันกีบเศร้าบาทพี่น้อง
อ่าแสดงว่าของเอ๊เนี่ยแพ้
มันถือ มันถือ ก็เห็นมันถือก็เลยสิซื้อมาขัว กินเนี่ยกับพริกสดคือกันนะก็เศร้าบาทสิบพันกีบ
เอาเลยเลย
เอ๊ะสิบพันกีบ <laughs> จะจำนั่นแหละ
นี่นะ
แพงไงเป็นยังกับแพงได้เดียวนี่ฮะ
เออเขาค่อยค่อยปลูกเขาจะขายให้เจ้าเต็มทุ่งให้เลยสิพัน
เออ บาทนี่กา
เจ้าต้องว่าไอ้ยังให้แม่ขายว่านั่นแหละ
โอ้ยอันนี้นั่น
พวกขายได้จะมีเงิน
ความงามของแม่หมอดอกน้ำเงาท่าเล็บอันนี้นะอืมเก้าบาท แพงได้อันนี้ก็ได้
พอแล้วนี้แต่มัน
แล้วก็สีอ่างสินงามเด้อพี่น้อง
งาม
สีอ่างสินงามแม่หมอนซื้อสินแล้วก็ยิบ ซื้อหลายมือแล้วแหละให้เพิ่นไปยิบแล้วมื้อนี้ก็เลยเอามาเลย
ลายไปได้สื่อลายดู
เดี๋ยวสิแล่ให้เบิ่ง
กลางเลยเออคือ
สินนี้สามแสนเด้อพี่น้อง สามแสน งามบ่ สินุ่งไปงานดองแม่กองอยู่ท่า
เออ ลายได้ว่าง่ายๆสิแม่ถึงแล้วอยากชื่อ
อยู่มุก
อืม
สิไปมุกไปงานดองก็เลยซื้อสินใหม่
ยังใหม่ใหม่สิเราผับแบบสินมงสินใหม่
เดี๋ยวสินุ่งให้เบิ่งเด้อ
แล้ว ซื้อยากินอะไรพวก
เดี๋ยวนุ่งให้เบิ่งก่อน
ยาบำรุงจริง
นั่นแหละ
ค่ายิบกะบ่ฮอดร้อยบาทดอกสี่สิบพันกีบ
มามาภาษา นี่นะ
ค่ายิบสี่สิบพันกีบบ่ฮอดร้อย บ่แพงนะยิบเครื่อง
ถอดไปเลยเหรอ
เอ้ยแม่หมอนนุ่งให้เบิ่งเด้อจับให้เห็นสุดหัวสุดตีนเด้อหน่อย กล้องหา ให้เพิ่นเบิ่ง
อืมอย่าอย่าเอา
เห็นแล้ว
เห็นบ่
มาชี้ใกล้อีก
เห็นบ่นี่
จะไกลโพดเห็นไหม
เห็นทุกสุดบ่
เออสุดแล้ว
สามแสน
งามบ่ สามแสนเฉพาะสินสามแสนค่ายิบสี่สิบพัน
สามแสนปลาย
เออก็พอดี ประมาณหกร้อยกว่าบาท
ห้าห้าร้อย
สินสินพื้น
ห้าร้อย
ห้าร้อยกับสามแสนกว่าค่ายิบอีกดิ
เนี่ยรวมกันแล้วห้าร้อย
ห้าร้อยนะ ห้าร้อยนะเฉพาะสินห้าร้อยนะ
สามแสนนะ
สามแสนนะ
เอา
แล้วก็ยิบอีกสี่สิบ ห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาทบ่ฮอดหกร้อย
กี่ห้อง
อืม
ห้าร้อยสามสามสิบสี่สิบบาท
ห้าร้อยกว่าบาทนี่พี่น้องงามบ่
โมเมนต์เนาะสามสิบพันต่อห้าสิบบาทเหรอวะ
เกิบก็ซื้อแล้วเกิบก็ได้อยู่ทั้งเฮือน ซื้อเกิบก็ แสนปลาย สองร้อยกว่าบาทซื้อเกิบได้ซื้อเสร็จเกิบบัดไปพุ่นแหละยังเบิ่งกันว่าแม่หมอนแต่งตัวแบบใดเด้อ <laughs> บัดไปมุกพี่น้อง <laughs> แม่หมอนหลักสวยหลักงาม แล้วก็สิใส่กับเสื้อ
โอ้สายใจตกมาที่ได้เนาะ
สิใส่กับเสื้อสีทองมันถือกับมันสินเพิ่นนี่นะ ใส่กับเสื้อสีทอง อ่ะซ้ำนี่แหละพี่น้องมีหยัง <laughs> นี่ได้เกิบแม่หมอนพี่น้อง
เวลาเขาจะมามันนึกงับนึกงับ
ซื้อไหม เกิบซื้อไหมสีนงนี่ ว่าสิแต่งเพิ่นเบิ่งแต่งพี่เบิ่งคือบ่คือบ่พี่น้องคือบ่แม่หมอนใส่สูทแบบนี้ สินตัวนี้เสื้อแบบนี้คือบ่ ใส่เกิบ
คือนะผมมันคือ
เกิบนี่ก็ซื้อแสนปลายแสนหกสิบพัน ซื้อตลาดลักแปด นี่เด้ งามบ่ สิแต่งแบบนี้แหละไปดองแม่กอง
ยำมาอีกหน่อยนึงยำมาโลด
สิใส่แบบนี้แหละ
อืม
นี่
นี่
<laughs> งามบ่พี่น้อง มาบ่คือบ่ นี่แหละ
ขึ้นเนาะใส่สุดนี่คือขาวขึ้นขึ้น
ขึ้นบ่ งามบ่
แมน
นี่แหละ ได้สุดงามใส่สุดงาม ไปดองแม่กองเพิ่นดองลูกสาว สิใส่สุดนี่แหละไปเดี๋ยววันที่หนึ่งแม่มอนก็ไป
เอาเลย
อันนี้ก็เล็กตะนัง เล็กตะนังกับแพงๆนะร้อยกว่าบาท
ต่อ
บ่เอาเลย
เก็บตารางตารางเออเอาแต่ว่าตัดเอง
เจ็ดสิบพันกีบ ร้อยกว่าบาทพี่น้องของ
มันเสียแหละ
ของดีของแท้อันนี้นะ แต่ของของบดีเนี่ยสามสิบพันกีบ
แมน
ตัดก็พอเท่าใดแหละหมด
มันอันนั้นมันหนึ่งมามันเบิดคมก็มันอยากหักไวตัวนั้น
หมดคม เออมันอยากหักไว้
ตัวอันอืม
ก็เลยเอาตัวดีซะเจ็ดสิบพันกีบร้อยกว่าบาทพี่น้อง ของมักในม้อนต้องต้องเตรียมตัดหนังตัดหยัง
บ่ตัดเองก็ได้บ่
ตัดเอง
คือว่าให้จะมีตัดให้
อันนี้ของน้องน้อยเพิ่นอันนี้นะ ครีมแตงโมเพิ่นผากซื้อ เพิ่นกำลังสิเสริมสวยเพิ่นสิอยากงะ
น่าเอ้ยก็ให้เวียตัดให้
สีงามสีขาวหนากำลังเริ่มขาวเลย
มาจ้างเขาตัดให้
นี่
เขาจะตัด
ครีมกลางคืน
ครีมกระทั่งคืนครีมแอนนา
มันจะช่วยกันหักเลยนะ
ทากลางคืนของน้องน้อยเพิ่นผากแม่ซื้อเด้อ ก็สิไปน้ำกันนู่นแหละเอาน้องน้อยไปน้ำ
ไอหาเลาะ
ไปลำวงไปลำวง ไปเต้นลำวงหอแล้ววะ
เก้านาทีไป
เต้นลำวงพี่น้องเอ้าคลิปนี้ คลิปนี้กับบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ แม่มอนลาก่อนเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บายอืม
บาย